เสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ประเพณีทานไฟ การให้ทานไฟเป็นประเพณีพื้นเมือง ของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่สืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ จะทำในช่วงเช้ามืด ปกติจะทำกันในช่วงฤดูหนาว โดยพุทธศาสนิกชนจะร่วมกันนำไม้ฟืนมาก่อกองไฟ เพื่อให้เกิดความอบอุ่นแก่พระสงฆ์ ความเป็นมาของประเพณี การให้ทานไฟเป็นประเพณี ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีอากาศหนาวเช่น เป็นเหตุให้ภิกษุสามเณรซึ่งมีจีวรผืนเดียวพันกาย และบรรดาภัตตาหารที่ได้จากบิณฑบาตที่เย็นไม่เป็นรสชาติชาวบ้านจึงร่วมประชุมหาทางแก้ไข เพื่อให้เกิดความอบอุ่นแก่พระสงฆ์สามเณรให้ฉันอาหารที่สดใหม่จากชาวบ้าน พิธีกรรมทางศาสนาที่สืบทอดกันมา เป็นการก่อกองไฟ โดยได้นิมนต์พระสงฆ์มานั่งผิงไฟ เพื่อเกิดความอบอุ่นแก่พระสงฆ์และชาวบ้าน ที่เข้ามาร่วมในพิธีประเพณีการให้ทานไฟ การทำขนมถวายแด่พระสงฆ์เป็นขนมพื้นบ้านที่ชาวบ้านช่วยกันทำถวาย ที่ชาวบ้านช่วยกันทำภายในวัด เช่นขนมโค ข้าวต้มมัด ขนมครกขนมเบื้อง น้ำชา และนำขนมที่ทำไปถวายแก่พระสงฆ์ได้ฉัน หลังจากที่พระสงฆ์ฉันเสร็จแล้ว ชาวบ้านจะร่วมกันรับศีลรับพรจากพระสงฆ์ จากนั้นชาวบ้านก็จะนำอาหารที่เหลือ จะมาแบ่งปันให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธีมารับประทานกัน เป็นการแสดงออกถึงความรักและความสามัคคี และเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ให้อยู่สืบทอดต่อไป ซึ่งช่วงเวลาในการจัดประเพณีการให้ทานไฟ การให้ทานไฟนั้นไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอน และแต่ความสะดวกในการนัดหมายของชาวบ้าน แต่ส่วนใหญ่จะปฏิบัติในช่วงเดือนยี่ เดือนไอ้เดือนยี่ หรือช่วงเวลาเดือนธันวาถึงเดือนมกราคม เพราะเป็นช่วงเวลาที่มีอากาศหนาวเย็นเป็นที่สุด ชาวบ้านจะนัดหมายไปพร้อมกันช่วงเวลาเช้ามืด หรือเป็นเวลาก่อนพระสงฆ์จะออกบิณฑบาต ประโยชน์ที่ได้จากประเพณีการให้ทานไฟ เกิดความสามัคคีของชาวชุมชนทำให้คนในชุมชนมีร่างกายที่แข็งแรง เพราะตื่นนอนตอนเช้า จะได้รับอากาศบริสุทธิ์ได้มีโอกาสพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นของคนในชุมชน เป็นการทำบุญการให้ทานแรกของปี ตามความเชื่อ ของชาวนครศรีธรรมราช และครั้งนี้โดย ตรงกับวันเสาร์วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 ที่วัดหัวเกาะรุ้ง หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช